สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำขนมต้มนะคะ ขนมต้ม เนื้อตาลนะคะ ขนมต้มเนื้อตาลในวันนี้นะคะ เราใช้ข้าวเหนียวร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ใช้เนื้อตาลประมาณแปดสิบกรัมนะคะ ตามสัดส่วนที่เราจะนวดได้นะคะ แล้วก็คลุกด้วยมะพร้าวขูดนะคะ มะพร้าวทึนทึกขูด โรยเกลือนะเพื่อนนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ แต่อันนี้เราไม่ได้กวนให้ดูก็คือไส้ของขนมต้มค่ะ ไส้กระฉีกนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูว่าเราเคยทำให้ดูแล้วในคลิปไหนนะคะ ส่วนสำคัญในวันนี้นะเพื่อนนะ จะนวดแป้งค่ะ นวดแป้งกับเนื้อตาลให้เพื่อนดูว่าวิธีการนวดแป้งนั้นนะคะ เราจะใช้เนื้อตาลมาผสมนวดก่อน ก่อนที่จะเติมน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนวดแป้งก่อนที่เราจะปั้นนะคะ มะพร้าวนี้นะคะ เพื่อนเราได้นึ่งมาแล้วนะคะกำลังร้อนๆอยู่เลยนะคะ พอนึ่งมาแล้วเนี่ย มาโรยเกลือค่ะ ไม่ต้องเยอะนะเพื่อนนะ เค็มนะคะ ต้องรีบโรยเกลือก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะลืมนะคะ แล้วมันจะจืดนะคะ พักไว้ก่อนเลย แป้งที่เราเตรียมไว้ใส่เลยนะคะ เนื้อตาล เนื้อตาลนี้เราต้องทยอยใส่นะคะ ดูความชื้นด้วยค่ะเราก็จะคลุกขยำเข้าหากันนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ นวดจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ดูแลเนื้อตาลน้อย เราก็เพิ่มเนื้อตาลได้นะคะ พอเพิ่มเนื้อตาลแล้วเนี่ยแห้งนะคะ เพื่อนสามารถที่จะเติมน้ำค่ะ เพื่อนเติมน้ำได้นะคะ แต่ทยอยเติมนะคะ อย่าเติมทีเยอะๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะเละเกินนะคะ น้ำชุ่มเกินไปจะปั้นไม่ได้นะคะแป้งเนี่ยเพื่อนต้องระวังนะคะ แห้งไม่เป็นไรค่ะ เราเติมน้ำ แต่ถ้าเหลวเกินนะคะ เพื่อนก็เติมแป้งลงไปอีกได้ แป้งผสมเนื้อตาลเราจะเยอะมากเลยค่ะเพื่อน นะคะ ไม่น้อยนะคะ แป้งร้อยกรัมก็จริงนะคะ แต่เนื้อตาลอีก พอผสมได้เยอะมากค่ะ พอเพื่อนนวดได้เนียนแบบนี้แล้วนะคะ ก็ปั้นเลยค่ะ นะคะ ขนมต้มเราก็จะเอา เราได้ปั้นไส้ไว้แล้วนะคะ เพื่อนจะใช้ลูกเล็กลูกใหญ่ได้เลยนะคะ อยู่ที่เราต้องการ ปั้นกลมๆแบบนี้ก่อนนะเพื่อนนะ แล้วก็แบลูกลงไปนะคะ ไม่ต้องทำลูกใหญ่มาก ห่อให้มิดนะเพื่อนนะ ถ้าห่อไม่มิดนี่ไส้แตกนะคะ จะไม่สวยค่ะ แบบนี้นะเพื่อนนะ เราจะทำปั้นจนเสร็จแล้วเข้าไปต้มทีเดียวเลยนะคะ ไม่ไม่ต้องไปปั้นแล้วโยนลงไปเรื่อยๆนี่อาจจะไม่สะดวก เราจะปั้นแบบนี้จนเสร็จนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะเพื่อน เราปั้นได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเลยไปต้มกันค่ะ นะคะ ไปดูเทคนิคการต้ม ต้มอย่างไรนะคะ ไม่ให้ขนมของเราแตกค่ะสำหรับวิธีการต้มขนมต้มนะคะ เราจะต้องต้มด้วยไฟอ่อนนะคะ น้ำเดือดจัดแล้ว เราก็หรี่ไฟลงนะคะ ให้เหลือเดือดประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนยังเห็นนะคะ เราก็ใส่ลงไปค่ะ ไม่แรงจัดนะคะเพื่อนนะคะ ต้องลอยก็ลอยขึ้นมานะคะ ถึงจะตักได้ เพื่อนจะเห็นว่าเขาเริ่มลอยแล้วนะคะ พอลอยแล้วเราต้องปล่อยให้เขาเดือดสักครู่นะคะ ประมาณอย่างน้อยสักห้านาทีให้แป้งสุกดีๆค่ะนะคะ เพราะว่าแป้งเนี่ย ส่วนที่เขาโดนน้ำตาลนะคะ เขาจะสุกช้านะเพื่อนนะคะ ฉะนั้นแล้วลอยแล้วไม่ได้ตักได้เลยนะคะ ต้องรอให้แป้งสุกให้ทั่ว แต่วันนี้ขนมต้มของเราลูกไม่โตนะคะ เนื้อแป้งจะบางมากค่ะ นะคะ เนื้อแป้งจะบางมาก ฉะนั้นแล้วเวลาต้มเนี่ยเพื่อนต้องระวัง นะคะ ตอนใส่ครั้งแรกเนี่ยน้ำจะต้องไม่เดือดจัด นะคะ ต้องใส่น้ำที่ น้ำร้อนนะคะ แต่ไม่ใช่เดือดพล่าน เพราะเดือดพล่านแล้วนะคะ จะแตกนะคะ เนื้อจะแตก ให้เขาสุกใสนะเพื่อนนะ นะคะ สุกใส ดีๆ แล้วค่อยตักนะคะ เดี๋ยวจะดิบนะคะ บอกได้เลยค่ะ ขนมต้มไม่ได้ต้มง่ายนะคะ ขนมต้มนี่ต้มค่อนข้างยาก เพราะเนื้อในนะคะ คือแป้งเนี่ย เขาจะสุกยาก ฉะนั้นแล้วเพื่อนต้องต้มนานๆนิดนึงนะคะ แปดนาที เก้านาทีอะไรว่าไปเลยค่ะ นะคะ ไม่ต้องกลัวเละนะคะ เพราะข้างในเป็นน้ำตาลเป็นไส้ ในเมื่อเราดูแล้วว่าสุกนะคะ แป้งใสดีแล้วเนี่ยนะคะ เพื่อนตักเลยค่ะ นะคะ ตักแบบนี้นะคะ ตักแล้วไม่ต้องไปลอยน้ำเย็นนะเพื่อนนะ เอามาลงใน มะพร้าวที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะเพื่อนนะ สามารถที่จะคลุกนะคะ มะพร้าวแบบนี้ได้เลยนะคะ คลุกเลยค่ะ ขนมต้มทำไม่ยากนะคะ เพียงแต่มีเคล็ดลับบางอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง เป็นไงคะเพื่อน ขนมต้มเนื้อตาลน่าทานมากค่ะ นะคะ หอมด้วยเนื้อตาลนะคะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าเป็นประโยชน์นะคะ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับ ขนมโบราณโบราณของเราอีกค่ะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ